นี่ค่ะทุกคน ไม่รู้ว่าทุกคนรู้จักไหมผลไม้ชนิดนี้ ที่บ้านเรียกว่าอะไรไม่รู้นะ นี่เวลาเรากินแล้วก็ลิ้นมันจะม่วงนะคะ นี่มาดูใกล้ๆอันนี้คือสุกแล้ว สุกแล้วก็จะเป็นสีแบบนี้ ม่วงเข้มๆดำๆจะออกดำๆนี่ ใบมัน จริงๆมันเป็นสมุนไพรนะคะ ตอนเด็กๆอ่ะ เวลาแบบว่าอือไม่ออกหรืออะไรแบบเนี้ย แม่จะให้กินพวกใบอ่ะ มันเป็นสมุนไพรมันจะทำให้แบบว่าอือออกนะคะ นี่ อันนี้คือผลมัน ใกล้ๆเห็นไหม อืม เดี๋ยวเราจะมากินแล้วก็ดู ว่าลิ้นเราจะม่วงไหม รสชาติมันจะหวานๆนะคะ ทุกคนถ้ามันสุก อืม อืม อร่อย นี่มีอีก มดมันชอบกินนะ จริงๆมันเป็นอาหารมดนะ อันนี้คือเราแย่ง มดกินนะคะ อืม หวาน เป็นผลไม้แบบตอนเด็กๆชอบกินมาก เพราะว่าช่วงตอนเด็กๆคือเราไม่ได้กิน ไม่ค่อยได้กินอะไรนะคะนี่ อืม <laughs> เออลิ้นม่วงนะคะ นี่ บ้านใครเรียกว่าอะไรก็ เม้นกันมาได้นะทุกคน โอเค